ครับ
ตอนนี้หนูมันรถเต็ม
พามาเลือกซื้อทุเรียน พันธุ์ทุเรียน
พี่เลือกเอานะหนูเอา170ราคาส่งเลย
ครับ
จ้ะ
ร้านพี่เขาขายถูกมาก
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ ราคา170ครับ ต้นใหญ่มาก
จ้า
เดี๋ยวเลือกซื้อ
พี่เลือกดูก่อนนะคะ
ไปปลูก ร้านพี่เขาตั้งอยู่ที่ จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอ คลองลาน ตำบลสักงาม ข้างทางเลยครับ ม.ผู้พัน ขายถูกมากครับ ต้นใหญ่ 170 บาทครับ อันนี้ไซส์ใหญ่มากครับ ไซส์ใหญ่ ทีนี้ผมจะพามาเลือก ดูว่าจะเอาแบบไหนไปปลูกให้โตเร็วแล้วก็รอดตายครับ เดี๋ยวส่วนมากจะเจอแต่กิ่งข้างครับชุดนี้ สงสัยกิ่งกระโดมเขาเอาไปหมด นี่ต้นนี้กิ่งกระโดม แต่ว่า ไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ มองก่อน ว่ามีกิ่งกระโดมกี่ต้นเอ่ย ขายถูกมากครับ พี่เขาใจดีด้วย ถ้าซื้อเยอะก็แถมอีก ซื้อ5ต้น10ต้นแถมอีกครับ อันนี้ ขอชมนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้พี่เขา ผมมาซื้อประจำข้างบ้าน ใกล้บ้าน ซื้อไปปลูกที่ข้างบ้านก็ มีรอบครับ เลือกได้แล้วเอาต้นนี้ครับ
ไปแล้วแม่จะไปทำงาน
ต้นนี้จะเตี้ยหน่อย แต่ว่า รูปทรงสวย
ป้าจิ๊บก็เด้ง
ทรงสวย
ป้าจิ๊บหล่นจัด
เป็นพันเลยอะ
กดผิดกดถูกเลยอะ
ลำโคนต้นตรง
เป็นพันเลย
แล้วก็เป็นกิ่งกระโดมใบเยอะ
เดี๋ยวมันก็แตกอะค่ะ
เอาโทรศัพท์ไป
ครับ
เนี่ย
ต้นนี้สวย
ชาร์จด้วยในกระเป๋า
เดี๋ยวมันจะแตกรอบให้เราเองไม่ต้องแต่งมากไม้แบบนี้
ต้นนี้ประมาณเมตรกว่าเนาะพี่ สูง
เม็ดหน่อยๆเองอันเนี้ย
ครับ
แต่มันเป็นไม้ชุดเดียวกันนะ
ครับ แต่ว่าต้นนี้สวยกว่า
ไอ้จิ๊บทำไมได้จานสองลูกวะลำเอียงวะไหม
กิ่งกระโดม
ไม่ใช่เอาจานไว้ล่วงหน้า
ใบเขียวใบเยอะ ครับ ต้นตรง
บอกอุ้ย
เอา นี้ผมซื้อไปปลูกข้างบ้าน
แม่ค้าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เมื่อกี้มา
สวย
ไม่เท่ากัน
ร้านพี่เขาขายถูกมากเลย
แม่ค้าก็สวยต้นไม้ก็สวย
ครับ แม่ค้าใจดี
สวยไปหมดแม่ค้าสวยไปหมดค่ะ
แม่ค้าใจดี
มันอานอนเนะเห็นไหมเนี่ยอะไร
ผมมาซื้อประจำเลยเนี่ย
ก็จานไงสวยดีแล้ว
เนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยพี่เดี๋ยวมันก็แตกเป็นกระโดม
ทำไมไม่เอาทะลึ่งไป
ครับ
ให้เรา
อาจารย์อย่างนั้น
อันนี้ก็เป็นกระโดม
มันเลือก
ว่าแบบมันใหญ่
แล้วครับ
ค่ะ
เท่ากัน
ไม่แพงอะค่ะขาย
จานเท่ากัน
ครับ
200ก็ยังไม่แพงเลย
เท่ากัน
อันนี้ไตรโคโดมาเต็มต้นเขียวปือเลย
<laughs>
ปลอดเชื้อราครับ
ไม้งาม
ไม่งาม
โอ้ยถ้าไม่เห็นตอนแรกใหญ่ๆยิ่งกว่านี้เยอะ
ขึ้นมานั่ง
อันนี้เขาเลือกกันไปมั่งแล้วนี่มันเหลือน้อยเนี่ย
นั่งดีๆ
สวยอยู่เนาะ
สวยครับ
ขึ้นไปดี
ผมไม่ไปซื้อร้านนี้เลย มาซื้อแต่ร้านนี้แหละ
นี่จ้า
ครับ เดี๋ยวหน้าฝนผมมาซื้อเยอะอยู่
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
แม่ค้าสวยน้อยกว่าต้นไม้ค่ะ
<laughs> ไปกลับบ้านกันได้ต้นทุเรียนแล้ว ก็ต้อง สวยมากต้นนี้แค่170ครับพี่เขาใจดีมากเลย นี่ก็เม็ดกว่าแล้วครับ มาถึงบ้านแล้วเราก็มาเตรียมใส่ถุงไว้ ก็มีดิน ผสมแกบดิบแกบเก่า ดินหมักใบก้ามปู ผสม ให้เข้ากัน
เราคือแค่กลางไว้เราออกเขาห้าล้านนะ
เฮ้ยบอย
ร้อย
นะหนู หนูใส่ก้อนหน่อยหนู
มาถึงเราก็เตรียมดินใส่กระสอบปุ๋ย ดินก็จะมีพวกแกบ หมักกับ ดินผสมใบก้ามปู นะ เราเตรียม มีดคัตเตอร์ โอ้โหมีดคัตเตอร์
ฮ่าฮ่ามันโดนดินนะติ
เออน่าจะใช่ แล้วมากรีดดูต้นทุเรียนกันครับผมไปซื้อมา นี่ปกติพี่ก็จะขาย100 เอ้ย200แต่ว่าผมเป็นลูกค้าประจำพี่เขาลดให้เหลือ170สวยมากแม่ค้าก็ใจดี อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับร้านของพี่เขาอยู่ม.ผู้พัน ข้างทางเลยสวยมากไซส์ใหญ่ประมาณเม็ดหน่อยๆไซส์ใหญ่มากเรามาดู กรีดก้นถุงดูนะครับ ชั่ว ฝนตกข้างนอก ก็เลยมาทำ ข้างหน้าบ้านโอ้ น่าจะนานเหมือนกันแล้วครับรากขดเยอะ
โอ้
แต่ก็ไม่เป็นไร รากขดเยอะไม่ใช่ปัญหาขอให้ดินปลูกเราดี เราก็ตัดทิ้ง เดี๋ยวเขาก็แตกรากออกมาใหม่ ถือว่าเขา เจริญเติบโตดีครับรากเขาเยอะ ตัดรากขดออก เล็กน้อยแล้วเขาก็เอารากใหม่ออกมา รากเขาสามารถบ่งได้ตลอด รากขดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็รากเขาก็จะตรงรากใหม่ออกมาก็จะตรง ถือว่าเขาเจริญเติบโตดี มีรากที่เยอะ นี้เราก็จะมาปลูกใส่ ถุงปุ๋ยไว้ก่อน ใส่ดิน ถุงไป นี่เราไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อตะกร้ามาใส่อย่างเขานะครับ เราประหยัดตังค์ถึงเวลาปลูกเราก็ เก็บถุงปุ๋ยทิ้งได้เลยเราไม่ต้องเสียดายถุงปุ๋ย นี่ผมก็ใช้ ถุงปุ๋ย ที่ไม่ได้ใช้แล้ว นานมาเยอะทีนี้เราก็ ปลูกทุเรียน ใส่ถุงปุ๋ยให้ดู การขยายถุงกับต้นทุเรียนครับ ตกเลยตกตก อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สวยมาก สวยงาม ด้านข้างของ ไปครับ ฝนมันตกนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงคนพูดเท่าไหร่ ก็ดินส่งไป ถ้า เสียงเรา ใช้มือกดๆให้เขาแน่นหน่อย ถ้าดินเราดีปลูกก็สวยครับ อันนี้ผมทิ้งไว้ เดือนเดียวครับเดี๋ยวผมก็จะไปปลูกแล้ว ถ้าผมทิ้งไว้นานๆนี่ผมจะเอาถุงปุ๋ยขึ้นเยอะๆ แล้วก็ใส่ดินเยอะๆ ทิ้งไว้สัก3 เดือน4 เดือนน่ะ เพื่อให้รากเขา ทิ่มลงได้ลึก แต่นี้ผมแค่เอาไว้แค่เดือนเดียวเดี๋ยวผมก็ไปปลูกลงดินละ การที่เราทำแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเขาจะได้ปรับสภาพ ของต้นเขาให้แข็งแรงแล้วก่อนเอาไปลงดิน ปลูก แล้วก็รากเขาจะได้อากาศ เพราะว่าถ้าเราไปปลูกตรงดินนี่ก็คือดินสภาพดินกับในถุงอะ มันจะต่างกันตรงที่ว่ามันจะมีอากาศน้อยกว่ากัน นี้รากเขาจะได้อากาศดีกว่า ไข่ นี้ดินผสมใบก้ามปูครับ หมักไว้เรียบร้อยโอ้ ลืมเลย ลืมใส่ พอด3ข้างล่างก่อนก้นถุงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ข้างบนแล้วก็ รดน้ำตาม
ฉีดน้ำพอดอด้านบนก็ได้
เราก็
ไม่ได้เจาะปากเดี๋ยวเขาเจาะเถอะ
ใส่ดินเต็มครับ เราไม่ต้องไปกบหน้าดินเดิมมันนะครับ เอาให้เสมอกันเฉยๆก็พอ อันเนี้ยเป็นการขยายถุงให้กับต้นทุเรียน โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตะกร้าให้เปลืองตังค์ เราใช้ถุงปุ๋ยก็ได้ครับ ถุงปุ๋ยก็ดีเหมือนกัน
โห อย่างนั้นนี่หนูว่าลงทุนต้นแบบเนี้ยไปปลูกใต้ต้นกล้วยลำปางเลย
ก็ถูกต้องครับ
หนูว่ารอดตาย100%
ครับ
เนาะเสี่ยง
รอดครับ เราเขย่าเขย่าหน่อย
ซื้ออย่างนี้ไปเลยอ่ะ อ่ะต้นละ170ลองดิ
นี่ครับ
เอาไปสัก20ต้นหรือเท่าไหร่ก็ว่ากันไปโอ้20ต้นถ้าเกิดรอดตายหมดขนาดนี้นี่ไม่มีคนดูนี่โอ้ย
ซื้อ ร้านพี่เขานี่ ใครวะ ร้านพี่เขานี่ซื้อเยอะมีแถมครับ มีแถมมีส่วนลด มีค่าใจดี แม่ค้าใจดีแล้วก็ต้นทุเรียนก็สวยเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะใส่ไอ้นี่ครับ ไตรโคโดมาหรือพด3ไปขอที่กรมพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
เราก็เต็มจริงเลย
ซื้อไปเอามาจากนครสวรรค์นะเนี่ย
โอ้
นี้
นึกว่าไปอำเภอนี้นึกว่าก็ด้วยก็คือ
อันนี้ตัวนี้เกษตรไม่มีนะครับ มีแค่กรมพัฒนาที่ดิน ตัวนี้พด3เราโรยที่โคนต้นทุเรียนได้เลย เสร็จปุ๊บเราก็เจาะรูของปุ๋ยเยอะๆหน่อย เพื่อให้อากาศเข้า ให้เขาระบายอากาศอย่างเงี้ยเราไปตั้งทิ้งไว้2 เดือน 3 เดือนรากก็ไม่ขดครับ แล้วก็แตกยอดดีโตดีครับ เดี๋ยวอีกเดือนนึงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปปลูกลงดินให้ดูเกียดไปหาอย่างอื่นก็ใช้คัตเตอร์เลย ใช้คัตเตอร์เจาะถุง <laughs> นี่เลย ผมทำอย่างนี้มาหลายต้นแล้วครับ สวยก่อนปลูกส่วนผสมขอให้ส่วนผสมดินเราสวยดี ก็ดินก็ผสมใบก้ามปู ใบก้ามปูผสมดิน จะหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้นะครับ ถ้าเป็นใบก้ามปูเฉยๆนะครับ ถ้าไม่มีขี้ไก่ขี้วัว แต่ถ้ามีขี้ไก่ขี้วัวนี่ควรเอามาหมักก่อน นี่เราก็เติมข้างไปให้แน่น แล้วก็เราก็ นี่เลยราดน้ำตามครับเพื่อนๆแต่อันนี้ผมยังไม่ราดนะครับเพราะว่าหน้าบ้าน เดี๋ยวมันเลอะเกินไป เก็บยาก
แล้วก็ยกหนักด้วยโดนน้ำแล้ว
<laughs> เสร็จแล้วเราก็หาไม้มาค้ำมัดพยุงเขาไว้นะครับ ไม้มาปักแล้วก็มัดพยุงเขาไว้ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่ม เอ้ยในที่มีแสงลำไร ทิ้งไว้สักเดือนนึงหรือ2 เดือน3 เดือนก็ได้ครับตรงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลา เดือนหน้าผมจะกลับมา ผมก็มีเวลาช่วงเดือนหน้าผมก็จะปลูกเดือนหน้าเลย เหตุผลที่ว่า เปลี่ยนกระถุงไว้ก็เพื่อให้เขาได้แพร่รากครับรากเขาก็จะ กระจาย แค่เดือนเดียวรากเขาก็ไปได้ไกลแล้วครับ ครับผมก็ขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับ